วันนี้ผมก็จะมาแจกเซิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ก็เซิร์ฟนี้ผมเป็นแอดมินแล้วก็มี OP ใครเข้ามาคนแรกได้ OP ไป เม้นต้องเม้นหนึ่งไว้ ไม่งั้นผมไม่รู้ก็ไม่ได้ อ่ะ นี่ ผมจะให้แล้วนะ b 64411.leet.cc 64411 พิมพ์ก็ได้ครับ กดตรงนี้ แล้วก็เข้าได้เลยครับ ผมจะเข้าไปดูกันละกัน ผมเป็นแอดมิน นี่ครับ นี่ ยังสร้างไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ถ้าใครเข้ามาคนแรกผมให้เลย ผมให้ OP ต้องตามด้วยชื่อใน Minecraft ด้วย ไม่งั้นอด ตอนนี้เพื่อนผมหายหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์